อาจจะไม่ได้เก่งใช้คำพูดอะไรที่มันเก่งมากในการที่จะให้กำลังใจกับสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดที่ผมจะพูดเหล่านี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ออกมาจากใจนะคะแล้วก็รู้สึกอย่างนั้นจริงๆว่ามันมองว่าคือชีวิตของคนทุกคนที่เกิดมาเนี่ยมันเป็นการเดินทางอะค่ะไม่ว่าเราจะเจออะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
สมมติยกตัวอย่างเราต้องใช้เดินแล้วสิ่งที่เราต้องใช้เดินมันเจ็บ
ค่ะ
เราก็ยังต้องเดินต่ออยู่ดีอย่างมากเราก็หยุดพักแป๊บนึงแล้วเราก็ต้องเดินถึงแม้มันจะเจ็บนะคะเพราะฉะนั้นผมก็เลยมองว่า เราต้องต่อสู้อะค่ะกับความรู้สึกแบบนี้ที่สุด คนที่พิการทางร่างกาย ส่วนใหญ่จะไม่พิการทางด้านจิตใจ
โอ้โห
เพราะเขา จะมีสติ
ค่ะ
มีเวลาที่ทบทวนอะไรหลายๆอย่างได้ดีกว่าคนที่ปกติแล้วชอบทำตัวเกเร ไม่รู้จักการใช้ชีวิตที่ถูกต้อง
ค่ะ
คุณดีกว่าคนเหล่านั้นเยอะ เพราะว่าคุยรู้เรื่องกว่าคนที่พิการทางด้านจิตใจในความรู้สึกของนางเพราะฉะนั้นกำลังใจเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะแล้วก็ไม่ห่วงหรอกค่ะผมมองว่า สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับเราอะ ถ้าเรามีกำลังใจที่ดีแล้วก็รู้จักที่จะต่อสู้มันอะ พรุ่งนี้มันจะดีกว่าวันนี้ แล้วมันก็จะดีต่อไปเรื่อยๆอยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะอย่าท้อแท้กับชีวิตถ้าเกิดรู้สึกว่าตัวเองเหนื่อยตัวเองแย่เหลือเกินตัวเองเจ็บตรงไหนก็แล้วแต่ก็พักก่อนแล้วก็เดินต่อไปชีวิตมันคือการเดินทางค่ะ
ค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณแหม่มวิชุดา พินดั้มด้วยนะคะแหม
ขอบคุณ